สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ เปลี่ยนนิสัยง่ายแบบสัตว์ๆเขียนโดยทาเคชิ ฟูรุกาวะค่ะ แปลโดยนิพดาเขียวอุไรนะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ How to ค่ะ เราเคยได้ยินประโยคที่เขาพูดกันใช่ไหมคะว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้ค่ะ มันก็คงจะเหมือนกับนิสัยของเรานั่นแหละค่ะ เรารู้ตัวดีนะคะว่าเรามีนิสัยอะไรบ้างที่มันไม่ดีที่มันควรปรับปรุงค่ะ แต่จนแล้วจนรอดนะคะ เราก็แก้ไม่ได้ อ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานิสัยเนี่ยนะคะ มากี่เล่มต่อกี่เล่มเนี่ยก็ไม่เคยเปลี่ยนได้สำเร็จค่ะ เล่มไหนที่คิดว่าเด็ดนะคะ ก็ต้องมาตกม้าตายที่เราเป็นประจำค่ะ ปัญหาเนี่ยนะคะ ที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่สำเร็จเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยกำลังไปเลียนแบบเทคนิคของคนอื่นเขาค่ะ ซึ่งเราเองเนี่ยก็มีธรรมชาติที่แตกต่างจากเขา ดังนั้นเนี่ยการใช้เทคนิคแบบเดียวกับเขามันก็เลยไม่สำเร็จนะคะ ผู้เขียนเล่มนี้เขาบอกว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองให้มันดีขึ้นอย่างจริงจังเนี่ยนะคะ เราจะต้องรู้จักธรรมชาติของตัวเราเองค่ะว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะคะ ในเล่มผู้เขียนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างนิสัยเนี่ยเขาได้นำเอาเทคนิคที่เรียกว่า เมทริกซ์ นิทานอีสปสองเรื่องนะคะ ก็คือกระต่ายกับเต่าและมดกับตั๊กแตนเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการจัดประเภทของคน สี่ แบบดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่ง กระต่ายมด กลุ่มนี้นะคะจะตอบสนองไวมาก ทำเรื่องต่างๆ หรือเรื่องที่เร่งด่วนเนี่ยให้เสร็จล่วงหน้าได้เลยนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะทำตัววุ่นวายหรือยุ่งอยู่ตลอดเวลาหยุดพักไม่ได้ค่ะ วิธีปรับเปลี่ยนตัวเองก็คือว่าต้องปรับระดับความคาดหวังของตัวเองเนี่ยลงมา แล้วก็ต้องวางแผนเรื่องการพักผ่อน จัดสรรตารางเวลาเพื่อดูแลตัวเองบ้าง หากมีเรื่องไม่สบายอกไม่สบายใจหรือติดค้างในใจเนี่ยก็ให้เขียนลงไว้บนกระดาษค่ะ วิธีการนี้มันจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะ ประเภทที่สองค่ะ กระต่ายตั๊กแตน กลุ่มนี้นะคะ ถ้าชอบอะไรก็จะจดจ่อโฟกัสนะคะ ด้วยสมาธิอันแรงกล้าค่ะ แต่ข้อเสียของกลุ่มนี้ก็คือว่าเปลี่ยนใจไปมาค่ะ ขี้เบื่อ ชอบผัดวันประกันพรุ่งกับสิ่งที่ไม่ชอบหรือไม่ถนัดนะคะ วิธีเปลี่ยนนิสัยก็คือว่าเราจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดค่ะ เพื่อที่ตัวเราเนี่ยจะได้โฟกัสกับสิ่งที่มันถนัดไปเลย คนกลุ่มนี้นะคะ ต้องกำหนด deadline ในการทำงานไว้แต่เนิ่นๆ งานก็จะเสร็จเร็วขึ้นค่ะ ประเภทที่สาม เต่ามด กลุ่มนี้เนี่ยเป็นแนวคิดมากเกินไป จนไม่สามารถลงมือทำอะไรได้เลยค่ะ เครียดก็ง่ายนะคะ แต่ข้อดีก็คือเป็นมนุษย์ช่างวางแผนค่ะ โดยคำนึงถึงความเสี่ยงเอาไว้ล่วงหน้า วิธีแก้นิสัยก็คือให้ดึงจุดแข็งของตัวเองมาช่วยเพิ่มบทบาทในการทำงานเป็นทีมค่ะ ประเภทที่สี่นะคะ เต่าตั๊กแตน กลุ่มนี้เนี่ยจะทำสิ่งที่ชอบแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เป็นประเภทช้าๆได้พร้าเล่มงามค่ะ มองโลกในแง่ดี มีความสามารถในการทำหลายสิ่งหลายอย่างคู่ขนานกันไปได้นะคะ แต่ข้อเสียก็คือช่างวิตกกังวล หลีกหนีความเป็นจริง ผัดวันประกันพรุ่ง วิธีเปลี่ยนก็คือให้หาสไตล์การทำงานที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็สร้างกลยุทธ์เพื่อรับมือกับการผัดวันประกันพรุ่ง เพื่อที่จะใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นคนสี่แบบอย่างคร่าวๆค่ะ ในเล่มเนี่ยเขายังมีรายละเอียดชนิดลงลึกของนิสัยในแต่ละแบบ พร้อมเทคนิคการปรับเปลี่ยนนิสัยอีกหลายอย่างที่เหมาะกับคนแต่ละแบบนะคะ เรียกได้ว่าเฉพาะเจาะจงกันไปเลยค่ะ ผู้คนทั่วไปบนโลกใบนี้นะคะ ล้วนเป็นแบบใดแบบหนึ่งในสี่แบบนี้แหละค่ะ เราก็เลยสามารถที่จะนำวิธีการของเขาเนี่ยนะคะ มาประยุกต์ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองกับคนรอบข้างกับลูกน้องกับเจ้านายเพื่อนร่วมงานแล้วก็คนในครอบครัว เรียกว่าได้หมดค่ะ เล่มนี้นะคะบอกตรงๆเลยค่ะว่ามันเหมือนเป็นตัวถอดรหัสด่านแรกในการเข้าใจแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำต่างๆค่ะ ที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการขับจุดเด่นของตัวเราออกมา โดยไม่ต้องไปเทียบกับคนอื่นให้มันน้อยอกน้อยใจนะคะ เราสามารถยกระดับความสามารถของตัวเองได้ในแบบที่เราเป็นเนี่ยแหละค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เราเปลี่ยนแปลงนิสัยไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เอาไหนหรือไม่มี passion แต่มันเป็นเพราะว่าเราไม่รู้เทคนิคที่มันเหมาะกับธรรมชาติของเรามากกว่าค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่จะช่วยเราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างสมภาคภูมิในความเป็นตัวเราอย่างแท้จริงค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ